สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง น้ำมันเครื่องไดนาแทร็กและ Power Track จากปตท.
ทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะเขาได้นำแนวคิด One Stop Service ค่ะมาใช้ในสถานีพัฒนาที่ดินนะคะเพื่อให้บริการด้านต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาที่ดินของการเกษตรเองก็ตามนะคะเขาเรียกว่าเป็นอย่างเบ็ดเสร็จภายในจุดเดียวเลยนะแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะในช่วงของเกษตรพัฒนากับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
One Stop Service คือการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว เป็นแนวคิดที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินนำมาใช้ เพื่อต้องการอำนวยความสะดวกให้ผู้มาติดต่อ สามารถรับบริการต่างๆ ได้ณที่แห่งเดียว แทนที่การติดต่อหลายแห่งเพื่อความสะดวกสบาย ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ที่สถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีบริการแบบครบวงจรด้านดิน ซึ่งจะเปิดให้บริการเกษตรกรในจังหวัดเชียงราย และจังหวัดใกล้เคียง สามารถเข้ามาติดต่อขอรับความรู้ และบริการในเรื่องดินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาราชการ หรือเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่สูง ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ภายในโครงการพระราชดำริทั้ง 6 แห่งทั่วทั้งจังหวัดเชียงรายได้เช่นกัน
ในนี้จะมีอาคารสำนักงานหนึ่งหลัง และมีอาคารฝึกอบรมและที่พักสำหรับเกษตรกรมาใช้ รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาดินและการเกษตรต่างๆของจังหวัดเชียงราย ในสถานีพัฒนาดินของเรายังมีจุดนิทรรศการเรื่องดินการกำเนิดดินและก็ชุดดินของจังหวัดเชียงราย ในสถานีเรายังมี จุดให้บริการณจุดเดียวที่ให้บริการปัจจัยกรรมสิทธิ์แก่เกษตรกรในเรื่องสารเร่งพอดอเม็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ตลอดจนถึงแฝกเพื่อ ป้องกัน และอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ลาดชัน ครับ จากนี้เรายังมีจุด เรียนรู้ ด้าน แฝกจุดเรียนรู้ด้าน ปุ๋ยหมักน้ำหมัก จุดเรียนรู้การ จัดการดินนาในชุดดินของสถานีเรายังมีแปลงสาธิตของนักวิชาการในการจัดการดินเรายังมีพื้นที่อนุรักษ์พันธุกรรมนักวิชาการจะทำหน้าที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการพัฒนาดินการปรับปรุงบำรุงดิน บริการแหล่งน้ำนอกเขตชลประทานเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งหรือฝนทิ้งช่วงจัดการพัฒนาที่ดินในพื้นที่เขตพัฒนาดินของจังหวัดเชียงรายทั้งหมด 9 เขตพัฒนาที่ดิน ถ้าเกษตรกรมีปัญหาเรื่องดินสามารถปรึกษานักวิชาการโดยเฉพาะเราจะได้ตั้งจัดกลุ่มของนักวิชาการที่จบทางด้านปัตตภีมาโดยตรงให้คำแนะนำแก่เกษตรกรครับผม
ภายในสถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย มีการบริการให้ความรู้ตั้งแต่เรื่องดิน แหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ภายในจังหวัด การให้ความรู้เรื่องการจัดสรรพื้นที่ในการปลูกพืช การแบ่งเขตโซนนิ่ง เพื่อให้ความรู้ถึงความเหมาะสมของพืชที่จะเพาะปลูก นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน อาทิ สารเร่งซูเปอร์พอดอ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ทำปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักชีวภาพ สารไล่แมลง การบำบัดน้ำเสีย ปูนเพื่อปรับสภาพดิน เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ทั้งปอเทือง ถั่วพร้า สโนแอฟริกัน การอนุรักษ์ดินและน้ำ นอกจากจะให้ความรู้ทางวิชาการแล้ว ยังเน้นให้เกษตรกรลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เกษตรกรได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ และนำกลับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ทางการเกษตรของตนเองได้
ผมนายถนอมชิดนอกนะครับ วันนี้ได้เข้ามาเรียนรู้ที่สถานีพัฒนาที่ดินเชียงรายนะครับ ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ ได้มาเรียนรู้วิธีการอนุรักษ์ดินและน้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือได้มาเรียนรู้ระบบเกษตรอินทรีย์ที่สถานีพัฒนาที่ดิน ตรงนี้ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากเดิมมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้มาเรียนรู้การ วางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินว่าที่ดินเราเนี่ย พื้นที่สูงจะปลูกอะไร พื้นที่ต่ำจะปลูกอะไรนะที่มา ที่เชียงรายนี้ก็เห็นว่าที่สูงเนี่ย เน้นการปลูกป่านะครับ เป็นป่าต้นน้ำพื้นที่ต่ำลงมาก็จะปลูก ไม้ผลปลูกพืชไร่ และพื้นที่ต่ำสุดก็ทำนา ผมเห็นว่าเป็นระบบที่ดี เพราะว่าเป็นเรื่องของการประหยัดน้ำด้วย แล้วก็ เป็นระบบการอนุรักษ์ที่ค่อนข้างที่ดีเลยทีเดียวนะครับที่นี่นะครับ อยากให้ทุกคนครับเข้ามาเรียนรู้ที่สถานีพัฒนาที่ดินครับ การทำการเกษตรปัจจุบันเนี่ยต้นทุนค่อนข้างสูง ถ้าเรามาเรียนรู้ระบบเกษตรอินทรีย์ตรงนี้ เราจะไปพัฒนาอาชีพเราได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ
อีกทั้งสถานีพัฒนาที่ดินยังเปิดให้เกษตรกรที่ต้องการรับปัจจัยการผลิต เช่น เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด หรือเข้าร่วมโครงการการส่งเสริมขุดบ่อน้ำในไร่นา การปรับปรุงบำรุงดินที่มีปัญหาดินกรด ดินเปรี้ยว ดินเค็ม เพื่อให้สามารถปลูกพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นต้น ทางนี้เกษตรกรสามารถนำบัตรประชาชน ยื่นขอรับบริการจากเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดิน ณ สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้าน ส่วนในช่วงหน้าค่ะ เรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน การอนุรักษ์ดิน เพื่อจะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนมีมาฝากเช่นเคยนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามด้วยกันค่ะ
ค่ะ